คุณกำลังจะได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ของคุณ บัลลังก์ของคุณจะเป็นเช่นไร ให้ไพ่นำทาง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT พบกันอีกครั้งสำหรับไพ่ทาโร่สายจิตวิญญาณ เพื่อชุมชนครอบครัวการตื่นรู้ โดยให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสารข้อความ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาลถึงคุณโดยตรง ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ของท่านที่เข้ามารับชม แจ้งเพิ่มเติมหากคุณเห็นคลิปนี้ ไม่ว่าจะเข้ามาดูเป็นเมื่อไหร่ก็ตาม อาจจะหลังจาก ลงคลิปนี้ไปแล้ว1เดือน2เดือน หรือ1ปี2ปี เมื่อคุณเห็นคลิปนี้จะเป็นข้อความสำคัญถึงคุณโดยตรง สำหรับหัวข้อวันนี้คุณกำลังจะได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ของคุณ บัลลังก์ของคุณจะเป็นเช่นไร ให้ไพ่สื่อสารข้อความ สำคัญถึงคุณ จากจักรวาลนำทางเพิ่มเติมหัวข้อสำคัญ คุณกำลังจะได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งตัวตนของคุณ บัลลังก์ของคุณจะเป็นเช่นไร ให้ไพ่นำทางสื่อสารข้อความ คุณกำลังจะได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ ความสำเร็จของคุณจะเป็นเช่นไร ให้ไพ่สื่อสารนำทาง The Fool การเริ่มต้นใหม่อิสรภาพครั้งใหม่ในชีวิต 9เหรียญความอุดมสมบูรณ์ ความมั่นคงในชีวิต รากฐานชีวิตที่มั่นคง ความมั่งคั่ง ทางด้านการเงิน 5ดาบ ความทุกข์ ปมกรรม ความมืดที่อยู่ในใจ วิบากกรรม ทางด้านจิตใจ ความทุกข์ใจ Eight of Cups การละทิ้งการปล่อยวาง การยอมจำนนการเดินออกจาก บางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่ การละทิ้งการปล่อยวาง The Emperor การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ บัลลังก์ของตัวตนของคุณ บัลลังก์แห่งบุญบารมีนำพา สำหรับหัวข้อสำคัญวันนี้ คุณกำลังจะได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งตัวตนของคุณ บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ บัลลังก์ที่จะนำทางสู่ความสำเร็จ บัลลังก์ของคุณ บัลลังก์ของคุณ บัลลังก์ที่จะนำทางคุณได้ก้าวข้ามจากความทุกข์ ความทุกข์ที่คุณเก็บไว้ ปมกรรมที่อยู่ในใจ ความมืด พลังงานด้านลบ พลังงานชั่วร้าย ความผิดบาป ปมกรรมที่ซ่อนไว้ในใจ กรรมดำ ความทุกข์ ความผิดหวัง ความสูญเสียใดๆที่เก็บ ที่ซ่อนไว้กำลังจะได้รับการก้าวข้าม ผ่านพ้นไปคุณจะได้ละทิ้งตัวตน ละทิ้งปัญหา ละทิ้งจากความทุกข์ ความดำ ความมืด ความเศร้า ละทิ้งตัวตน เพื่อเดินต่อไป เพื่อก้าวต่อไปกับชีวิตใหม่ การก้าวต่อไปเพื่อเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นเดินทาง The Fool การเดินทางการผจญภัยครั้งใหม่ การเริ่มต้นเดินทาง สู่อิสรภาพครั้งใหม่สู่แสงสว่างการผจญภัย การเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่การเดินทาง เพื่อค้นหาความสุข ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ความสุข ที่แท้จริงในตัวคุณการหลุดพ้น การเดินทางออกจากความทุกข์เพื่อเริ่มต้นใหม่ การละทิ้งการไม่ยึดติดการปล่อยวาง เพื่อเริ่มต้นสู่แสงสว่าง เพื่อเริ่มต้นการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณสำหรับหัวข้อวันนี้ The Emperor คุณกำลังจะได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งตัวตนของคุณ บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่บัลลังก์ของจักรพรรดิผู้เปี่ยมด้วยบุญบารมีที่ยิ่งใหญ่ผู้นำ ผู้ปกครอง ผู้ควบคุมผู้ดูแลพลังแห่ง ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ Divine Masculine ผู้นำแห่งการปกป้องการให้ การเป็นที่ปรึกษาการให้ความช่วยเหลือกับผู้คนอีกมากมาย การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ บัลลังก์แห่งบุญบารมี บัลลังก์แห่งความมั่นคงในชีวิตความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ ชัยชนะความสำเร็จการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณอย่างภาคภูมิด้วยเกียรติยศ ความมั่นคงในชีวิตบุญบารมี ชื่อเสียง แสงสว่างที่จะส่องแสงนำทาง สู่การหลุดพ้นจากตัวตนเดิมการละทิ้งจากความทุกข์ การเดินออกจากปัญหาการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ตัวตนของคุณบัลลังก์แห่งแสงสว่าง การผจญภัยครั้งใหม่การเดินทางครั้งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ สู่ความสุขความมั่นคงในชีวิต ความรุ่งเรืองในชีวิตและจิตวิญญาณ บัลลังก์ของคุณที่คุณกำลังจะก้าวขึ้นในเร็วๆนี้ เมื่อคุณมีการเคลียร์การล้างการปล่อยวาง การไม่ยึดติดในความทุกข์การละทิ้ง การก้าวออกจากความเศร้าโศกค่ำคืนอันมืดมิดแห่งจิตวิญญาณ การเดินออกจากความทุกข์ ความมืดปมกรรม กิเลส การเดินออกจากพลังงานด้านมืด การเดินเข้าสู่แสงสว่างการผจญภัยครั้งใหม่ การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณบัลลังก์แห่งความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิต ความสุขสงบร่มเย็นสำหรับบัลลังก์ของคุณ บทสรุปส่งท้ายขยายความเพิ่มเติมสำหรับหัวข้อวันนี้คุณกำลังจะได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ บทสรุปส่งท้ายคำแนะนำคำนำทาง จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาล ถึงคุณ คุณกำลังจะได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ บทสรุปส่งท้ายโชคชะตาต่อไป จะเป็นเช่นไรให้ไพ่สื่อสารข้อความนำทาง คุณกำลังจะได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ของคุณสองไม้การเติบโตการขยับขยาย การเห็นโลกที่กว้างใหญ่วิสัยทัศน์ การวางแผนความรอบคอบ สติปัญญา การพิจารณา Page of Cups การเริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่ การเริ่มต้นการเดินทาง การฟังเสียงหัวใจสัญชาตญาณภายใน ที่จะนำทางหกถ้วยความสุขความทรงจำครั้งเก่าความสุข ครั้งเก่าความสุขในวันวานอดีตที่จะหวนคืนกลับมา บุญบารมีเก่าของของเก่าของคุณที่จะหวนคืนกลับมา Page of Pentacles การเริ่มต้นสู่ความมั่นคงในชีวิตการเรียนรู้ การเริ่มต้นผจญภัยในชีวิตใหม่ การเริ่มต้นสู่แสงสว่าง การก้าวสู่ความมั่นคงความมั่งคั่งในชีวิต และจิตวิญญาณเจ็ดดาบ ความผิดบาปปมกรรม ที่ซ่อนอยู่ภายใน ความผิดกิเลส ความอยากได้ การคิดในสิ่งที่ไม่ดี การทำในสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ไม่ถูกต้องเจ็ดดาบ ความผิดบาปที่อยู่ในใจที่จะต้องมีการเคลียร์การล้าง การปล่อยวาง การละทิ้ง การไม่ยึดติด การเคลียร์ล้างพลังงานด้านลบในใจ การปล่อยวางความทุกข์ การก้าวออกจากตัวตนเดิม การเคลียร์พลังงานลบ การสร้างพลังงานบวกด้วยบุญบารมีเก่าของคุณ การฝึกจิต การถือศีลภาวนา การทำบุญ การสวดมนต์ พลังงานบวก แห่งการปล่อยวางภายใน การคิดดีทำดี พูดดีประพฤติดีกายดีใจดี พลังงานบวก ที่เป็นแสงสว่างภายในแสงสว่าง แห่งบุญบารมีเก่าที่จะนำทาง คุณได้หลุดพ้นจากความทุกข์ก็ก้าวออกจากปัญหา หลุดออกจากวิบากกรรมพลังงานด้านลบที่จะฉุดลงสู่ด้านมืด หลุดพ้น เพื่อก้าวไปต่อไป เพื่อก้าวเดินต่อไป ก้าวเดินสู่ชีวิตใหม่ เริ่มต้นสู่ความสุขครั้งใหม่ฟังเสียงหัวใจ ที่จะนำทางเริ่มต้นเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สติปัญญาการวางแผนการพัฒนาการเรียนรู้ การเติบโตการเห็นโลกที่ชัดเจนจะนำทางสู่การเริ่มต้นใหม่สู่นำทางสู่การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ใหญ่ของคุณบัลลังก์ของตัวตน The Emperor สำหรับหัวข้อที่สำคัญวันนี้คุณกำลังจะได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณการเดินทาง การเดินทางครั้งใหม่ The Fool ไพ่ Major Arcana อิสรภาพครั้งใหม่ของคุณการเดินทาง สู่ชีวิตใหม่การผจญภัยการเริ่มต้น สู่ความหวังครั้งใหม่การเริ่มต้นสู่ความฝัน สิ่งที่อยู่ในใจการทำตามเสียงหัวใจ การทำตามเสียงเรียกร้องภายในความฝัน สิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจการลงมือทำจะรับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จ ความมั่งคั่งความมั่นคงรายได้ที่มาจากงาน มาจากสิ่งที่คุณทำสิ่งที่คุณทุ่มเท จะนำทางสู่ความสำเร็จที่สวยงามการละทิ้งการปล่อยวาง จากอดีตการหลุดพ้นจากความทุกข์จะนำทางสู่บุญบารมีเก่า ความสุขครั้งเก่าสมบัติเก่าบุญบารมีเก่า ที่จะนำพาสู่การหลุดพ้นจากความทุกข์ การก้าวออกจากปัญหาการจบสิ้นวิบากกรรมการเริ่มต้นสู่ชีวิตใหม่ การนำทางด้วยแสงสว่างการเรียนรู้ความพร้อม ความพร้อมภายในจิตวิญญาณแสงสว่างครั้งใหม่แสงสว่าง ที่จะนำทางสู่การเคลียร์การล้างพลังงานด้านลบกิเลส ความมืดภายในจิตใจด้านมืดที่ซ่อนไว้ การเคลียร์การล้างการปล่อยวางเพื่อก้าวขึ้นสู่ บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณบทสรุปสุดท้าย การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ The Emperor การเดินทางครั้งใหม่ The Fool ไพ่เมเจอร์คณะ2ใบ การเดินทางครั้งใหม่การละทิ้งตัวตนเดิม การก้าวข้ามจากบททดสอบวิบากกรรมการเริ่มต้นสู่แสงสว่าง บุญบารมีเก่านำทางการเริ่มต้นสู่ความสุข ความมั่งคั่งความมั่นคงในชีวิต คุณกำลังจะได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งตัวตนของคุณ บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่บัลลังก์แห่งบุญบารมี บัลลังก์แห่งชื่อเสียงเกียรติยศบัลลังก์แห่งความมั่งคั่ง ความสุขความอุดมสมบูรณ์ความรุ่งเรือง ในชีวิตและจิตวิญญาณ บัลลังก์แห่งผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ เมื่อคุณมีความบริบูรณ์เติมเต็มในตัวตนที่เพียงพอ คุณจะได้เริ่มสู่ภารกิจครั้งใหม่ ภารกิจแห่งการให้การช่วยเหลือผู้คนอีกมากมาย ภารกิจผู้นำทาง ผู้ส่องแสงสว่าง เมื่อคุณได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งความบริบูรณ์ของตัวตนของคุณ เป็นพลังงานของคุณสำหรับวันนี้ คุณจะได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ ที่ยิ่งใหญ่ของคุณบัลลังก์แห่งจักรพรรดิ บัลลังก์แห่งความสุขความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ บัลลังก์แห่งบุญบารมีการเดินทางครั้งใหม่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ การเริ่มต้นสู่ความสุขความมั่งคั่งความบริบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์บุญบารมีที่จะนำทางสู่ชีวิตใหม่บุญบารมี ที่จะนำทางสู่แสงสว่างสู่การก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ตัวตนของคุณบัลลังก์แห่งความสุข ความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์ในชีวิตและจิตวิญญาณ ฝากทิ้งท้ายสำหรับพลังงานของคุณจะต้องมีการเคลียร์การล้างพลังงานด้านลบ การปล่อยวางการไม่ยึดติดตัวตน การทำสมาธิการฝึกจิตถือศีลภาวนา การสร้างพลังงานบวกภายในเป็นแสงสว่าง ด้วยการคิดดีทำดีพูดดีประพฤติดีกายดีวาจาดีใจดี แสงสว่างภายในจะส่องแสงสว่างออกไปเป็นพลังงานบวก พลังงานแห่งการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่จะนำทาง ช่วยเหลือผู้อื่นต่อไป แสงสว่างที่จะนำทางคุณ ดึงบุญบารมีเก่าที่สั่งสมมาเพื่อนำทาง เพื่อการก้าวขึ้นสู่บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่ของคุณ คุณกำลังจะได้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์แห่งตัวตนของคุณ บัลลังก์ที่ยิ่งใหญ่บัลลังก์แห่งแสงสว่าง บัลลังก์แห่งความสุขความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ จงเปล่งแสงประกายในตัวคุณเพื่อนำทาง ส่องแสงสว่างให้กับผู้อื่นต่อไป ขอบคุณสำหรับการรับชมสำหรับวันนี้ พบกันอีกครั้งสำหรับคลิปถัดไปสำหรับช่อง RAMIL THE HERMIT TAROT สำหรับวันนี้สวัสดีครับ